สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Siamsport เจาะประเด็นนะครับ วันนี้วันศุกร์ที่ สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง อยู่เรา สาม คนนะครับ ผมขวัญละมาเซียเกาะติดบาร์เซโลนาครับ
ผมปีเตอร์โบ๊ทเจาะลึกเรื่องเชลซีครับ
ผมโค้ชแอคทันข่าวลิเวอร์พูลครับ
มาติดตามเรื่องราวที่น่าสนใจของฟุตบอลต่างประเทศนะครับ วันนี้หัวข้อของเรานะครับ ก็เป็นสัญญาณของการเริ่มต้นฤดูกาลใหม่ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ
อ่าฮะ
ก็จะประเดิมด้วยฟุตบอลถ้วยการกุศลนะครับ Community Shield นะ ก็ในปีนี้เป็นการพบกันระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้กับลิเวอร์พูลนะครับ ซึ่งโอ้โหสองทีมนี้ เคยเจอกันในถ้วยใบนี้เป็นครั้งแรกเลย
อ่าเออคือจริงๆเนี่ยถ้วยเนี้ยจะเอาแชมป์พรีเมียร์ลีก
อืม
มาเจอกับแชมป์ เอฟ เอ คัพซึ่งฤดูกาลก่อนซิตี้ต้องบอกว่าในประเทศโหดมากนะครับ
ครับ
ครับ
แชมป์ในประเทศนี้กวาดรวดเลยพรีเมียร์ลีกเขาก็ได้
อืม
เอฟ เอ คัพเขาก็ได้เพราะฉะนั้นคู่ต่อสู้ที่จะมาเจอกับแมนซิตี้ก็ต้องเอาอันดับสองของพรีเมียร์ลีกซึ่งเป็นแชมป์ยุโรปนะครับอย่างลิเวอร์พูลมาเจอกัน
อืม
ใช่ครับ
อืม
ก็ในประวัติศาสตร์ของในศึกคอมมิวนิตี้ ชิลด์เนี่ยมีมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปด
อืม
ร้อยสิบเอ็ด ปีไม่น่าเชื่อว่าไม่เคยโคจรมาพบกัน
นั่นสิครับ
ดวงไม่ค่อยสมพงษ์
เออ เออ
<laughs>
เวลาคนนึงได้เข้ามาอีกคนนึงจะไม่เข้ามา
อืม
นะครับ วันนี้เราจะมาดูภาพรวมความพร้อมของทั้งสองทีม
ครับ
ครับ
ก่อนที่จะเจอกันในค่ำคืนวันอาทิตย์นี้นะครับ
อ่า
ก็ความพร้อมในช่วงปรีซีซั่นเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราย้อนไปดูผลงานของทั้งคู่กันก่อน เริ่มที่แมนเชสเตอร์ซิตี้
ครับ
นะครับ
แมนซิตี้เนี่ยก็อุ่นเครื่องเนี่ยเตะไปทั้งหมดสี่นัดนะครับถือว่าไม่เยอะนะก็ชนะโยโกฮาม่าเอฟมารินอสสามต่อหนึ่งนะครับชนะคิชิ
ครับ
เอฟ ซี หกต่อหนึ่งเสมอกับวูฟในรอบชิงของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเอเชียโทฟี่แล้วก็แพ้จุดโทษ
ใช่ครับ
ส่วนก่อนหน้านั้นเป็นรอบรองชนะเลิศก็ชนะเวสต์แฮมไปสี่ต่อหนึ่ง
ใช่อุ่นเครื่องไม่เยอะ
อืม
โปรแกรมแบบว่า อ่ากำลังพอดีพอดี สี่ นัดในรอบหนึ่ง
อืม
เดือน
ครับ
ต่างจากลิเวอร์พูลนะครับ เจนคอปยัดโปรแกรมไปถึง เจ็ด นัดด้วยกันนะครับ ก็คือมีเจอกับทานเมียโรเวอร์แบดฟอร์ดก่อนนะครับ สองนัดแรกชนะนะครับ หกศูนย์ กับ สามหนึ่ง
อืม
แล้วก็พอมาไปทัวร์ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ
อืม
แพ้ดอร์ทมุนด์ สองสาม แพ้เซบีย่า หนึ่งสอง แล้วก็เสมอกับสปอร์ติ้งลิสบอน สองสอง
อืม
นะครับ เจอกับนาโปลีที่สกอตแลนด์นะครับ แพ้ไป ศูนย์สาม แล้วก็นัดสุดท้ายเล่นกันที่เจนีวาประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับ ชนะลียง สามหนึ่ง
ครับ
อืม
เรียกว่าอาอย่างน้อยๆถึงแม้จะมีช่วงหนึ่งที่สะดุดไปแต่มาคืนฟอร์มได้ถูกเวลาเหมือนกัน
นะครับ ใช่ครับ
อืม คือดูจากโปรแกรมในช่วงปรีซีซั่นเนี่ย ถ้าดูตามจำนวนแน่นอนลิเวอร์พูลหนักกว่า
อืม
รวมถึงทีมคู่แข่งด้วยนะครับ เราสังเกตดูได้ว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ย
จริงจริงจริง
คู่แข่งใน สี่ เกมของพวกเขาไม่ได้มี ศักยภาพเหนือกว่าแมนซิตี้มากสักเท่าไหร่แต่ในขณะเดียวกันลิเวอร์พูลโหเลือกคู่แข่งที่แบบสมน้ำสมเนื้อ
อืม
ผมนึกว่ารอบแบ่งกลุ่มศึกยูเอฟ่าแชมเปี้ยนลีก
นะครับ
<laughs> เจอดอร์ทมุนด์เซบีย่าสปอร์ติ้งลิสบอนนาโปลีลียง
<laughs>
โอ้โ
โอ้โห
เออ
ห
นะครับ แล้วก็ผลงานก็อย่างที่ไล่เรียงกันไปนะทีนี้ครับมาดูความพร้อมของทั้งสองทีม
ครับ
แน่นอนว่าในช่วง pre-season เนี่ยมันเป็นช่วงเตรียมความพร้อม แต่มันก็มีบางครั้งที่นักเตะภายในทีมบางคนก็ได้รับบาดเจ็บในช่วง pre-season ด้วยนะครับ วันนี้เรามาดูกันว่ารายละเอียดของทั้งสองฝั่งเป็นอย่างไรกันบ้าง
ครับ
ฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับมีปัญหาบาดเจ็บสองคนก็คือเมนดี้กับลาป็อกนี่ส่งผลเลย
ครับก็เบนชาแมงเมนดี้เนี่ยจริงๆเจ็บตั้งแต่ช่วงท้ายฤดูกาลก่อน
อืม
แล้วก็ส่งไปผ่าตัดที่บาร์เซโลนามาแล้วว่ากันว่าประมาณเดือนกันยายนน่าจะกลับมาได้
อ่า อันนี้คือกำหนดการโดยปกติโดยที่คาดเอาไว้โอ้แต่เขาเจ็บบ่อยมากนะรอบนี้เลย
ครับ เจ็บบ่อยนะเออเออเออ
อืม
ต้องไปผ่าซ้ำ คือตั้งแต่เขามาผมว่าเขาเจ็บเข่าในรอบที่สามแล้วมั้ง
อืมอืม
ที่ต้องไปไปซ้ำตรงเนี้ยนะครับ
ครับ ส่วนเอเมริกลาปอกกองหลังตัวเก่งเนี่ยเขาบอกว่าเจ็บแบบเล็กน้อย
ครับ
ซึ่งยังไม่สามารถ confirm ได้ว่าจะหนักขนาดไหน
อืม
อืม
เรียกว่าอาการยังไม่สามารถการันตีได้แล้วกัน
อืมนะครับสองคนที่มีปัญหาของแมนซิตี้นะครับส่วนทางฝั่งลิเวอร์พูลสภาพทีมเนี่ยค่อนข้างพร้อมไม่มีใครเจ็บเลยนะครับความพร้อมล่าสุดตอนนี้
อืม ใช่ความพร้อมล่าสุดก็ปั่นจักรยาน <laughs> นะครับอยู่
<laughs>
อยู่ที่ประเทศฝรั่งเศสนะครับ
ครับ
ครับ
นะก็อันนี้พูดแซวเล่นนะครับก็คือลิเวอร์พูลจริงๆมีคนเจ็บอยู่ก่อนอันนี้สองคนก็คือชากิรี่นะครับแล้วก็
อืม
คนนี้นบีเกตา
นาบีเกตาแต่ว่าทั้งสองคนหายกลับมาเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานี่เองนะครับทำให้ แล้วก็ได้ลงเล่นไปแล้วด้วยในเกมที่เจอกับลียงเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดนะครับลงเล่นกันไปคนละประมาณครึ่งชั่วโมงถึงสี่สิบห้านาทีก
อืม อืม
็ ถือว่า
อืม
ได้เคาะสนิมกันไปบ้างแล้ว
อืม
ครับ
นะครับ
ขาดก็คนเดียวก็คือคนนี้ครับพระเอกของเราณเดชน์
อืม
ของของแฟนบอลลิเวอร์พูลณเดชน์นะครับ
ครับ
<laughs> ซาดิโอมาเน่
นะ
อืม
เออก็ยังอยู่ในช่วงของการพัก holiday อยู่
ครับ
อืม
พักร้อนอยู่
กลับมาวันที่ห้า
อืมนะอันนี้คือสถานการณ์ที่เชื่อมโยงกับอาการบาดเจ็บ
ครับ
ครับ
ของนักเตะภายในทีมนะครับดูแล้วเนี่ยก็ มีคนที่ลงเล่นไม่ได้ด้วยกันทั้งคู่ทั้งสองทีมนะครับคำถามต่อมาแล้วการจัดทัพในฟุตบอลคอมมิวนิตี้
อืม
ชิลด์เนี่ยทั้งสองทีมจะมีความสมบูรณ์แบบมากที่สุด
อืม
คือผู้เล่นในชุดไหนนะครับมาเริ่มกันที่แมนซิตี้เขาบอกว่านี่แหละผมพูดไปแล้วคือปัญหาของเอเมริกลาป็อกนะครับทำให้เซนเตอร์แบ็กตอนนี้นะครับ
อืมอืมอืม ครับ
เกิดเป็นเครื่องหมายคำถามเลยว่าใครจะคู่กับจอห์นสโตน
อ่าเราต้องย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าจริงๆเอเมริกลาป็อกยังมีโอกาสลงได้
อืม อืม
อืม
ถ้าฟิตทันแต่กำลังพูดถึงกรณีที่ถ้าไม่ทันขึ้นมาล่ะ
ถ้าไม่ทันล่ะ
อ่าเอาเอามองมองในแง่ร้ายที่สุดเลย
อ่า ครับ
เขาเสียกองปนีไป
อืม
ยังไม่ได้กองคนที่มาแทนกองปนีถูกไหมครับก็จะเหลือจอห์นสโตนที่ในใน
อืม
pre-season ลงคู่กับลาป็อกอยู่ตลอดนะใน pre-season ที่ผ่านมาแต่ว่าลาป็อกต้องรอลุ้นนี่ไง
ครับ
อืม
อีกคนนึงจะเป็นใครล่ะถ้าลงไม่ทันจะมีเด็กคนหนึ่ง นะครับที่เป็นดาวรุ่งนะครับที่อ่าฮาวูดเบริสคนนี้ลงเล่นไปในนัดแรกที่เจอกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดเก้าสิบ
ฮาวูดเบลิส อืม
อืม
นาทีเลย
ครับอายุแค่
อืม
สิบเจ็ด ปีเท่านั้นเอง
เออ
ครับนะหรือ
นะ ถือว่าได้รับโอกาสเยอะในเกมกับวูฟก็ได้ลงเล่นครึ่งชั่วโมง
อืมอืม
อืม
อืม
ในขณะที่นิโคลัสโอตาเมนดี้เนี่ยเขาบอกว่าเพิ่งกลับมาซ้อมอาจจะยังไม่ถึงกับสภาพร่างกายเต็มร้อย
อืม
อืม
ทีนี้ถ้าเกิดไม่เอาดาวรุ่งล่ะและถ้าเกิดไม่เอาโอตาเมนดี้ล่ะจริงๆทางสื่อต่างประเทศเขาก็วิเคราะห์กันว่ามีโอกาสจะเอาแบ็คมาเล่นเซนเตอร์
อืม
เฉพาะกิจ
เฉพาะกิจโดยเฉพาะคลายวอลเกอร์คลายวอลเกอร์เนี่ยสามารถเล่นได้ทั้งแบ็คขวาแล้วก็เซนเตอร์ด้วยซ้ำ
อืม
นะครับดังนั้นมีโอกาสเหมือนกันถ้าเกิดลาป็อกไม่ฟิตโอตาเมนดี้ยังไม่สมบูรณ์อาจจะได้เห็นคลายวอลเกอร์เล่นเซนเตอร์ก็ได้
นะนี่คือตำแหน่งที่เป็นปัญหาของแมนซิตี้
อืม อ่ะเป็นเซนเตอร์แบ็กนะครับส่วนแนวรุกเนี่ยกุนอาเกโรนะครับแล้วก็กาเบรียลเชซุสสองคนนี้เพิ่งกลับมารายงานตัวหลังจากที่มีภารกิจช่วยทีมชาติในโคปาอเมริกานะครับแล้วทีนี้เป๊ปกวาร์ดิโอลาจะเลือกส่งกุนลงสนามเป็นตัวจริงเลยหรือไม่อันนี้คือคำถามต่อมา
อืม
เอออันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับคือ ในช่วง pre-season ที่ผ่านมาคนที่ได้ลงเล่นเป็นหน้าเป้าหลายๆนัดติดต่อกันก็คือราฮิมสเตอร์ลิงแล้วก็
อืม
อืม
ยิงได้เกือบทุกนัดเลยนะยิงได้ประมาณสามลูก
ครับผมเห็นพวก Manchester Evening News เนี่ยเขาบอกว่าจับไปเล่นเป็นกองหน้านะ
เออ ก็เล่นได้
ไม่ใช่เป็น false nine ด้วยนะเอาเป็นปีกไปยืนกองหน้าแต่ไม่ต้องลงมาล้วงเอาบอลเยอะรอจบสกอร์ไปเลย
อืม
คือเป๊ปเขาจะเป็นคนที่ชอบปรับเปลี่ยนบทบาทผู้เล่นในทีมแต่ว่าเขาสามารถปรับเปลี่ยนผู้เล่นได้มาตลอดนะตั้งแต่อยู่บาร์ซ่าเ
อืม ครับ อืม
อืม
คยปรับให้เมสซี่ไปเล่น false nine
ใช่
ก็
อืม
ใช่
มีเฉพาะกิจเคย อยู่บาเยิร์นมีช่วงที่วิกฤต กองกลางขาดเอาลามมาเล่นกองกลางก็มี
อืม
โจชัวคิมิชดาวิดอาราบ้า
เขาสามารถเขาสามารถปรับได้แล้ว
อืม
นี่การที่การที่เซอร์ลิงเล่นได้ผมว่าเป็นอีกหนึ่งอาวุธเลยนะครับ
ใช่ครับ
อืมอืม
แต่ว่าจริงๆมีคนที่เล่นเป็นอาชีพได้ก็ดีกว่าอย่างอาเกโร่แล้วก็เชซุสแต่ความฟิตนี่สิ
อ่า ใช่เพราะว่าเพิ่งกลับมาซ้อมกันไม่กี่วันคือตอนนี้เจ็บไหมไม่เจ็บหรอกกุลกับกาเบรียลเชซุสถ้าจะเข็นลงก็ลงได้
อ่านะครับ อืม
แต่เป๊ปกวาร์ดิโอลาก็ต้องประเมินให้ดีว่าเกมนี้มันไม่ใช่แมตช์ที่สำคัญมาก
เออ
เออ
ดังนั้นจะเสี่ยงให้กุลหรือกาเบรียลเชซุสลงทันทีเลยหรือเปล่า
โอ้โหคือแล้วในช่วงหลังอ่ะสองคนนี้นะเป็นช่วงที่เผชิญปัญหาการบาดเจ็บด้วยในฤดูกาลล่าสุดเนี่ยเจ็บทั้งสองคนเลยนะมีช่วงที่ทั้งกุลเจ็บแล้วก็ช่วงที่เชซุสเจ็บด้วย
ครับ
แต่
ครับ
เออ
แต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะหนักไปทาง เชซุสมากกว่าที่
อืม
อืม
หลุดไปเป็นตัวสำรอง
ใช่
ครับ
เพราะกุลนะอากุลทุกคนทราบอยู่แล้วว่าเขาเจ็บบ่อย
อืม
แต่เอาจริงๆผมว่าปีล่าสุดถือว่าเขาเจ็บน้อยลงกว่าเดิมแล้วนะ
ใช่
อืม
เพราะว่าเขาไปรักษากับแพทย์เฉพาะทางเกี่ยวกับด้านกล้ามเนื้อมา
ใช่ครับ
อืมอืมหรือหรือว่าช่วง pre-season เป๊ปอาจจะคาดการณ์เผื่ออนาคตไว้แล้วเลยอาจจะนี่แหละสเตอร์ลิงเป็น ตัวเลือกฉุกเฉิน
อ่าฮะ
ในกรณีที่ฤดูกาลปกติไม่มีทั้งกุนอาเกโรและกาเบรียลเชซุส
อืม
อันนี้มันคือข้อดีของ pre-season
เออ
มันได้ลองทีมมันได้ลองวิธีการเล่นใหม่ๆ
ครับ
และได้ฝึกการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า
ใช่
อืมครับซึ่งตามสื่อคาดนะคนที่จะลงสนามในเกมนี้เนี่ยน่าจะเป็นสเตอร์ลิงซาเน่แล้วก็แบร์นาโดซิลวา
ใช่ก็อาจจะ
อืมอืม
สามคนนี้
เป็นชุดที่เล่นในตอน pre-season นั่นแหละนะครับ
ครับ
อืมนะครับส่วนกุนอาเกโรกับกาเบรียลเชซุสก็เก็บไว้ใช้ในพรีเมียร์ลีก
อืม ครับ
อ่าฮะ
นะมาทางฝั่งลิเวอร์พูลกันบ้างนะครับจากแมนซิตี้มีปัญหาเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะแนวรุกเนี่ยได้สองคนกลับมานะครับโมเมดซาร่ากับโรเบโตฟิมิโนแต่คนที่ยังไม่กลับมาก็คือซาดิโอมาเน่แล้วใครที่จะเล่นแทนตำแหน่งของมาเน่
ครับ ใช่ อย่างที่บอกมาเน่มาวันที่ห้าเท่ากับว่าเตะวันที่สี่ไม่ทันแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืมอืมอืม
อืม
ส่วนสองคนนี้นะครับซาร่ากับฟิมิโน่กลับมาตั้งแต่วันจันทร์ที่ผ่านมาแล้วนะครับ แต่ว่า ได้ลงเล่นไป คนละประมาณ สี่สิบห้า นาที เหมือนกันสี่สิบห้า
อืม
นาทีถึง สามสิบ นาทีเหมือนกันทั้งซาร่าและฟิมิโน่นี่ก็เป็นเครื่องหมายคำถามเหมือนกันว่าความฟิตขนาดนี้เจนคอปจะกล้าเข็นลงเป็นตัวจริงเลยหรือเปล่าหรือ
อ่าอ่าอ่า อ่า
ถ้าไม่เข็นเป็นตัวจริงเราก็ลองนึกภาพ
โอ้
อาจจะได้เห็น
วิ
มหาเทพ
วิลสันบริวสเตอร์
อ่า
แล้วก็โอริกี้พร้อมกัน
แนวแนวนั้น
อืมคือตอนนี้มันต้องมันต้องวัดใจทั้งโค้ชทั้งสองทีมอ่ะ
อืม
คือถ้าจะใช้ชากิรี่ไปเล่นเป็นตัวรุกชากิรี่เองก็เพิ่งหายกลับมาเมื่อวันอาทิตย์เช่นกันก็
อ่าอ่าอ่า
อืม
ไม่ได้ความฟิตที่จะดีกว่าซาร่าเท่าไหร่
เท่ากับว่าเทียบน้ำหนักแล้วเนี่ย ทางซิตี้กังวลความฟิตของกุลกับเชซุส
อืม
ทางลิเวอร์พูลกังวลความฟิตของฟิมิโน่กับซาร่า
อืม
แต่ถ้าเกิดเทียบกันแล้วเหมือนของฝั่งลิเวอร์พูลจะดีกว่านิดนึงตรงที่อย่างน้อยๆผ่านเกม
ครับ
สี่สิบห้า นาทีนั้นไป
อ
อ่าอ่าอ่าดีกืว่า
ม
นิดนิดนึงนิดนึง
เล็กน้อย
อืม
เล็กน้อยเท่านั้นนะ
นิดนึงนิดนึง
ครับอันนี้มองถึงชุดแรกนะแต่เราอย่าลืมว่าแมนซิตี้เขามีตัวสำรองที่ก็สามารถทดแทน
อ่า มาเรสโอ้โ
เดี๋ยว
เออ
ห
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมีรายชื่อให้ดู
เออเออ
อืม
นะครับอันนี้คือปัญหาของลิเวอร์พูลนะครับต้องตัดสินใจแล้วว่าเจนคล็อปจะส่งซาร่าฟิมิโนลงเป็นตัวจริงเลยหรือเปล่า
อืม
ครับ
อืม
นะ ถัดมามาดูแดนกลางเป็นอีกหนึ่งจุดนะครับที่เจเกนคล็อปเนี่ยจริงๆก็มีการสลับสับเปลี่ยน rotation ตลอดในช่วง pre-season นะ
ครับ
ดังนั้นชุดหลักในเกมนี้ที่จะเจอกับแมนซิตี้จะเป็นชุดไหนมีตัวเลือกทั้งหมดเจ็ดคน
โอ้โห จริงๆมันมันมีเจ็ดโดยเดิมมีเจ็ดนะครับ
อืม
แต่มันมีเพิ่มมาแปดด้วย
เออ
อ้าว
นะครับเจ็ดเนี่ยเอาเจ็ดก่อนนะครับฟาบินโญเฮนเดอร์สันมิลเนอร์ใช่ไหมครับไวนาดุมเกอิต้าอ็อกเลตแชมเบอร์เลนอดัมลาลาน่าเจ็ดถูกไหมครับ
อืม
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 แต่ว่าอุ่นเครื่องนัดล่าสุดที่เจอกับลียงมันมีคนที่แปดเข้ามาก็คือชากิรี่ ถ้าบอกว่าชากิรี่ตอนนี้อาจจะมีบทบาทใหม่สามารถเล่นได้ทั้งมิดฟิลด์
อืม
box to box แล้วก็เล่นได้ทั้งตัวรุกฝั่งขวาอย่างที่เคยเล่น
แล้วถ้าเกิดใครจำกันได้ในช่วง
อืม
pre-season เนี่ยช่วงตอนที่ชากิรี่ยังไม่หายเจ็บเนี่ย เจอเก้นคล็อปเคยบอกว่าเขาเป็นมิดฟิลด์นะ
เออ
ชากิรี่เขานับชากิรี่เป็นมิดฟิลด์นะ
หรือว่าปีนี้จะเอาบทบาท
เออ
เล่นได้ทั้งสองแบบเลย แต่อาจจะ
ถูกไหม เพราะเพราะตอนที่เจอเก้นคล็อปพูดถึงตัวรุกเนี่ยเขาพูดถึงพวกซาร่ากับฟิมิโน่ที่ยังไม่กลับมา
เออ อืมอืม ครับ
ครับ
แต่เขามองชากิรี่เป็นมิดฟิลด์
เขาใช้คำว่ามิดฟิลด์อ่ะ
มิดฟิลด์ใช่ใช่
เออ
จุดนี้น่าคิดมากเลย
เออเออ
เออนะคือมันอาจจะเป็นเหมือนกับสัญญาณที่บ่งบอกว่าแนวทางของลิเวอร์พูลในฤดูกาลปกติของพรีเมียร์ลีกเนี่ยเขาอาจจะมีการปรับเปลี่ยนบทบาทของนักเตะอย่างชากิรี่ก็เป็นไปได้
มีโอกาส
ใช่เพราะว่าตัวรุกข้างบนอ่ะไปได้คนนู้นคนนี้มา <laughs> แล้วแล้วมีข่าวว่าถ้าอยากจะเสริมสักคนหนึ่งจะเสริมตัวรุกอเนกประสงค์แสดงว่า
อืม
ชากิรี่อาจจะต้องถอยสล็อตลงมาให้เล่นได้ทั้งสองแบบ
อ
อืม
ในกรืณีที่เล่นตัวรุกด้านบนก็ได้
ม อืม
มิดฟิลด์ก็ได้มันจะ
ครับ
เออ
เกิดประโยชน์แก่ตัวเขา
กับเป็นการเปิดโอกาสจะได้ลงสนามมากยิ่งขึ้น
แต่คำถามคือเจอซิตี้จะใช้ชุดไหนล่ะจะใช้ชุดที่ใช้กันอยู่แล้วอย่างพวก
เออ
อ่าฟาบินโญเฮนเดอร์สันมิลเนอร์ไวนาดุมพวกนี้เป็นชุดที่แบบเน้น pressing ใส่เลยไหมหรือจะผสมอย่างเช่นแกอีต้าหรือว่าชากิรี่แต่ก็ยังไม่ฟิตทั้งสองคนเพิ่ง
ครับ
อืม
เพิ่งได้ลงกันไปคนละ สามสิบถึงสี่สิบห้า นาที หรือแชมเบอร์เลนที่ฟิตแต่ฟอร์มยังไม่มานี่คือคำถามที่เจอร์เก้นคล็อปป์ต้องไปตอบ
อืม อืมนะครับดังนั้นเรามาดู สิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงนะตามการคาดการณ์ของพวกเราดู
อืม
อืมนะ
อ่า
นะครับแมนซิตี้และลิเวอร์พูลต้องบอกก่อนว่าแมนซิตี้อย่างที่เราพูดไปนะครับตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กลาป็อกเนี่ยเดี๋ยวต้องรอยืนยันอีกครั้งหนึ่งก่อนว่าจะฟิตลงสนามได้หรือเปล่า
อ่า
ใช่ครับแต่ถ้าเกิดฟิตขึ้นมาก็ต้องตัวจริงแหละ
อืม
นะครับ
เออ
อันนี้คือรายชื่อที่คาดนะของซิตี้ผู้รักษาประตูเป็นเอเดซอนโมราเอสนะครับ
ครับ
แบ็กโฟเนี่ย ทางเบนชาแมนเมนดี้เจ็บอยู่ส่วนอันเคลินโยที่ไปซื้อมาใหม่ในตำแหน่งแบ็กซ้ายเนี่ย
อืม
เหมือนโดนวิจารณ์ว่ายังเล่นได้ไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่
ใช่
อืม
เขาก็เลยคาดว่าอาจจะเป็นโอเล็กซานเดอร์ซินเชนโก
แล้วจริงๆจินเซนโก้เขาก็เล่นมาเป็นซีซั่นแล้วอ่ะผมว่าเขาก็เข้ากับระบบมากกว่ายังไงก็
อืม
ใช่
ต้องใช้คนเก่าไปก่อนด้วยอืม
ใช่ครับเซนเตอร์เนี่ยสโตนยืนอยู่แล้วอยู่ที่ว่าลาปอกจะฟิตทันไหมแบ็คขวาเป็นวอลเกอร์มิดฟิลด์สามคนเขาคาดว่าโรดรีนักเตะใหม่จะลงเป็นตัวจริงเลยนะ
เออเพราะอย่าลืมว่าแฟร์นันดินโญ่ก็ รับใช้ทีมชาติบราซิลมาเหมือนกันเพิ่งกลับมาเหมือนกัน
ครับ
อาจจะมีอาการเหนื่อยล้าติดมาอยู่บ้าง
ความฟิตก็ยังไม่เต็มร้อยแน่นอนแต่โรดี้เนี่ยโอ้ซ้อมมาตั้ง
เออ
โอ
นานแล้ว
โอ้โห้แล้วซื้อใจเป๊ปแบบเต็มเต็ม
สื่อเขาคาดว่าน่าจะได้เห็นเลย
ไอไอโรดี้ไม่เท่าไหร่ดูหน้าโรดี้สิ
อืมอืม ครับ
โอ้ซิลบาเดอบรอย ลงครบเลยนะครับหลัง
<laughs>
เออ
จากที่ซีซั่นก่อนเดอบรอยนี่เจ็บบ่อยนะแล้วก็สามตัวรุกถ้าไม่เอากุนอาเกโรตัวจริงก็น่าจะเป็นซาเน่ราฮีมสเตอร์ลิงแล้วก็แบร์นาโดซิลวา
ครับ อืม
อืม
นะครับส่วนฝั่งลิเวอร์พูลนะครับแน่นอนอลิซงเบเกอร์ กลับมาแล้วนะครับก็น่าจะได้ลงเฝ้าเสาทันทีนะครับอาโนโรเบอร์สัน แล้วก็ฟานไดค์ทีนี้ไอ้ตรงคนที่จะคู่กับฟานไดค์เนี่ย
อืมอืม
เราก็เดาไม่ถูกว่าจะเป็นใครดีนะครับแต่อันนี้ผมเป็นคนเลือกเองแหละผมก็เลยเลือกโกเมสไปก่อน
อืม
บางทีอาจจะเป็นมาติปก็ได้
อ่า
หรือว่าถ้าเซอร์ไพรส์เป็นล็อบเลนขึ้นมาก็ไม่รู้
เออ
คือเดาเดาไม่ถูกเลยนะสำหรับตัวที่จะเล่นคู่กับฟานไดค์
ผมค่อนข้างเชียร์โจโกเมสนะเพราะว่าดูจากแมตช์ที่เจอกับนาโปลีเหมือนโชเอลมาติปยังมีปัญหาเรื่องของความเฉื่อยไปนิดนึง
อืม ครับ อืมอืมอืม ครับ
จังหวะที่เจอลอเรนโซอินซิเย่เลี้ยงจี้เข้าหาเนี่ยเหมือนวิ่งวิ่งถอยหลังไปปิดมุมไปนิดนึงทั้ง
ครับ อืม อืม
อืม
ที่บางจังหวะควรจะต้องเป็น stopper เข้าหาเขาแล้ว
ใช่ครับ
อืม
ใช่ผมว่าจริงๆฝีเท้าไม่ได้หนีกันหรอกวัดกันที่ฟอร์มนัดต่อนัดจริงๆ
นั่น นั่นนั่นตอนนัดนะ
ใช่ใช่
อ่ะส่วนตรงกลางก็ฟาบินโญ่ผมว่ายึดตรงนี้อยู่แล้วยังไงก็ต้องตัวจริงนะครับสำหรับมิดฟิลด์ holding midfield ตัวรับตรงนี้นะครับแล้วก็เฮนเดอร์สันช่วงหลังเป็น box to box แล้วก็เป็นกัปตันทีมยังไงก็น่าจะได้ลง
ครับ
อีกสล็อตหนึ่งนี่แหละจะเป็นมิลเนอร์ไวนาดุมหรือว่าเกอิต้าหรือว่าชากิรี่
อืม อืม
อดัมลาลาน่าผมมองว่าไม่น่าจะได้ลงเพราะอดัมลาลาน่าปีนี้เหมือนปรับบทบาทให้ไปเล่น holding ดังนั้นน่าจะเป็นสำรองฟาบินโญ่มากกว่า
โฮดิ้ง
อืมอืมอืม
นะ
ผมค่อนข้างเชียร์เป็นไวนาดุม
ครับ
เพราะว่าอ่าโอเคจอร์จินโญ่ไวนาดุมอาจจะไม่ใช่คนที่ เป็น offensive midfield เป็นเชิงรุกเหมือนกับนาบีเกตาแต่ผมรู้สึกว่าการเจอกับซิตี้ที่ต้องใช้เทคนิคเยอะเนี่ยผมค่อนข้างชอบ
อืม
basic การเอาตัวรอดในพื้นที่แคบๆ
ครับ
คือถ้ามีสักคนหนึ่งในการพลิกบอล
ของจอร์จินโญ่ไวนาดุม ใช่
ไปเชื่อมกับสามตัวบนได้มันน่าจะเป็นประโยชน์กว่าใช่ไหมโบ๊ท
ถูกถูก ใช่ใช่เพราะอ่ะเราว่ากันตามตรงจอร์แดนเฮนเดอร์สันไม่ใช่คนเอาตัวรอดพื้นที่แคบๆดีอยู่แล้ว
ครับ
อืม
แต่ได้พละกำลังและพักหลังเติมไปลุ้นยิงลุ้นส่งเก่ง
อ่า คือเติมได้แต่ว่าเขาจะเอาตัวรอดไม่ได้เก่งขนาดนั้นอ่า
ใช่มันต้องมีตัวแบบนี้สักตัวหนึ่งผมเลยค่อนข้างเชียร์เป็นจอร์จินโญ่ไวนัลดุม
ใช่
อืม
อ่าอ่ะ
ครับ
ตัวรุกนะครับ อาจจะต้องเข็นลงหรือเปล่าอันนี้ผมเดานะครับเพราะว่าซาร่าฟิมิโนโอเคยังอาจจะยังไม่ฟิตอยู่แล้วมัน
อืม
เจนคอปก็พูดเหมือนกันว่าไม่มีทางที่จะฟิตเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วแต่ถ้าไม่ใช้เลยเป็นโอริกี้เป็นบูสเตอร์เป็นแฮร์รี่วิลสัน ผมมองว่าโอ้โหผมเห็นใน pre-season มาถ้าถ้าลงพร้อมกันสามคนขนาดนั้น
ครับ
ไม่น่าสู้แมนซิตี้ไหวแต่ถ้า
อืม
อืม
มีสองคนประคองอย่างเช่นภาพนี้ฟิมิโนซาร่าและมีโอริกี้คนหนึ่งผมว่าพอได้
อ่าอ่า
อืม
ถ้าถ้าใส่ไปแค่คนเดียวที่เป็นสำรอง
คือ ขาดแค่คนเดียวมันไม่ได้เสียหายมากแต่ก็ต้องถามเจอร์เก้นคล็อปอีกอยู่ดีว่าคุณจะยอมเข็นลงกับเกมนัดนี้หรือเปล่า
ใช่ แต่จริงๆอย่างที่เราพูดกันที่โบ๊ทพูดตอนแรกว่า มันถามว่ามันสำคัญไหมมันก็เหมือนสำคัญแต่ว่ามันไม่ได้สำคัญขนาดนั้นน่ะ
อืม
คือมันมัน
ซีซั่นยังอีกยาวไกลอ่ะ
ถูกครับคือถามว่ามันได้เรื่องของความมั่นใจก่อนเปิดซีซั่นไหมอ่ะมันใช่แล้วมันเป็นการเจอกันของอันดับหนึ่งกับอันดับสองพรีเมียร์ลีกปีที่แล้วแต่ในมุมของโค้ชซึ่งผมก็ไม่ทราบว่าเจอร์เก้นคล็อปจะคิดแบบไหนแต่มันก็มีโอกาสที่เขาจะคิดได้ว่า
เออ ใช่ครับ
อืม
ถ้าไม่ได้นัดนี้แต่เก็บความฟิตเอาไว้ใช้ยาวๆสามสิบแปดนัดคุ้มกว่าหรือเปล่า
อ่าอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เจนคอ
อืม
ต้องคิดเหมือนกัน
ต้องตอบ
อันเนี้ยมุมมองของคล็อปแต่ถ้าถามมุมมองของเป๊ปผมว่าเขา
อ่า
<laughs> เขาจัดเต็มแน่นอน
แต่เป๊ปเขาจัดอย่างนี้ได้อยู่แล้วไง
<laughs>
<laughs>
อ่า
เขามี
ใช่
อ่า
ซาเน่มีเซอร์ลิงมีแบร์นาโดซิลวาที่เขาฟิตอยู่แล้ว
ครับแล้วเขา
ครับ
ใช่ไหม
ทดลองมาตลอดไง
แล้วแล้วเซตนี้ผมว่าก็ไม่ได้ผมว่าพวกนี้เล่นเข้ากับระบบของเป๊ปได้แบบโดยที่ไม่มีกุลก็พวกนี้ก็เล่นไม่มีเสียหายอ่ะ
อืมอืม
อืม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 
เออ
นะครับอ่ะ ช่วงท้ายรายการนะครับตอนนี้สื่ออังกฤษเนี่ยมองว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ค่อนข้างได้เปรียบ
ครับ
ครับ
ลิเวอร์พูลนะครับทั้งเรื่องปัจจัยหลายๆอย่างที่เราก็พูดไปแล้ว
ใช่
นะครับอ่ะทั้งสองคนโอ้โหเราห่างหายจากการฟันธงไปนานมากนะ
โหตั้งแต่รอบชิงแชมเปี้ยนส์ลีกนะ
เออ
เอออ่ะมาลุยกันเกมนัดนี้คิดว่าใครจะเป็นผู้ชนะปีเตอร์โบสก่อน
คนแรกก่อนไหม
อ่ะคุณแอคก่อนก็ได้
แรกก่อนเลยเด็ก
โอ้แต่แต่ที่เราไปเปิดดูตามสื่อนอก
อ่
เออ
ที่เขาฟันธงกัน
า สควอก้านี่ให้สามหนึ่งซิตี้
สกอร์สกอร์ก็ให้แมนซิตี้ชนะ สามหนึ่ง
อ่า
เออ
อ่าลอนดอนอีฟนิ่งสแตนดาร์ดให้แมนซิตี้ชนะ สองศูนย์ ผมว่าไม่แปลกนะเพราะว่าผมมองว่าเขาดูแบบด้วย สิ่งที่ลิเวอร์พูลกำลังขาดอยู่คือตัวด้านบน
ครับ
อืม
แมนซิตี้ก็ขาดกุลเหมือนกันแต่ว่าเขาคงเห็นแล้วว่าซาเน่เซอร์ลิงซิลบา ต่อให้ลงพร้อมกันแบบนี้มันก็แค่ขาดกุลคนเดียวไงแล้วสเตอร์ลิงก็ทดแทนอาเกโรได้ผมมองอย่างนี้นอกนั้นก็ไม่ได้มีจุดบกพร่องอะไรเลยยกเว้นลาป๊อกเนี่ยผมว่าเป็นเป็นเป็นปัจจัยที่ถ้าลงไม่ได้
อืม อืม
ถ้าจะหาจุดเปลี่ยนให้กลายจากได้เปรียบกลายไปเป็นรองเนี่ย
หรือเท่ากันหรือ
อืม
อืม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 
อะไรก็แล้วแต่ตรงลาป๊อกนี่แหละผมว่า
ใช่ใช่ใช่
นะส่วนลิเวอร์พูลลุ้นหนักๆตรงตัวรุก
ครับ
ผมก็เลยมองว่าลิเวอร์พูลก็ยังเป็นรองอยู่ผมว่านัดเนี้ย ลิเวอร์พูลมีโอกาสแพ้ มีโอกาสแพ้ตามที่สื่อบอก
อืม
อาจจะแพ้แบบเฉือนหรืออะไรแบบนี้แพ้แบบมีสกอร์อาจจะแพ้
อืม อืม
หนึ่งสอง อะไรแบบนี้
อืม
ครับจริงๆผมก็มองแบบนั้นนะเพราะว่าว่ากันตามหลักอ่ะมันไม่ใช่แค่ซิตี้ขาดกุลคนเดียว
ครับ
แต่ผมมองไปที่เรื่องของความฟิตที่สามตัวรุกซาเน่สเตอร์ลิงเบร์นาโดซิลวาค่อนข้างจะฟิตในช่วง pre-season มากกว่าผ่าน
อืม
ครับ
เกมในการลงเล่นมากกว่า
อืม
ส่วนของลิเวอร์พูลเนี่ยฟิมิโนซาร่าสองคนนี้เก่งมากอยู่แล้วเป็น top class ทั้งคู่ แต่จำนวนความฟิตในช่วง pre-season ยังน้อยไปนิดนึง <laughs> ผมเลยยังรู้สึกว่ามันอาจจะยังเรียกศักยภาพเหมือนที่เคยทำจนเป็นแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกลับมาแบบทันควันอาจจะยังไม่ได้
เออ อืมอืม
อืม
อืม
แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ผมมองเอาไว้ก็คือ เกมเนี้ย ผมยังเชื่อนะว่าด้วยการที่เจอเก้นคล็อปดูจากทิศทางในตลาดนักเตะเขาไม่ค่อยซื้อใคร
อืม
ผมยังรู้สึกว่าคล็อปไม่น่าจะถึงขั้น เสี่ยงเอาตัวจริงลงแบบครบ
อืม
เพราะลำพัง squad depth ตอนนี้มันก็ไม่ได้ถึงขั้นแบบปึกปักมาก
อืม อืม
ถ้าเสี่ยงจับลงไปครบทุกคน
เจ็บขึ้นมา
เจ็บขึ้นมาตลาดนักเตะจะปิดแล้วนะ
อืม อืมอืม
เพราะว่าถ้าเกิดคอมมิวนิตี้ชิลแข่งวันที่สี่ใช่ไหม
อืม ครับ
ตลาดนักเตะปิดวันที่แปดหรือสี่วัน
อืม
อ่า
ผมเลยมองว่าเกมนี้ จริงๆก็ให้ความสำคัญทั้งคู่แหละลิเวอร์พูลก็อยากได้แชมป์ซิตี้ก็อยากได้แชมป์แต่เทียบกันแล้วถึงแม้ทั้งสองทีมจะสูสีกันมากๆเมื่อฤดูกาลก่อนแต่นี่คือช่วงของ Community Shield ช่วงของการที่กลับมาจาก pre-season แล้วก็ดูของฟอร์ม
ครับ
pre-season ที่ซิตี้เขาค่อนข้างจะดีกว่า
อืม
อืม
ลิเวอร์พูลเล็กน้อยผมก็เลยมองว่าผมมองคล้ายๆกับทางสื่ออังกฤษว่าซิตี้มีโอกาสเฉือนชนะลิเวอร์พูลได้
อืม
สัก สองหนึ่ง แล้วกัน
อืมอืมอืม
นะครับ อ่ะก็ดูจากสภาพความพร้อมจริงๆเรื่องของความเข้มข้นสภาพร่างกายเนี่ยมันมันมันมองข้ามไม่ได้นะ
นะ อันนี้เออ
ใช่ใช่
ใช่ใช่
เป็นปัจจัยสำคัญมาก
คือจะสังเกตว่าเราผมกับปีเตอร์โบ๊ทเนี่ยก็จะพูดไปในเรื่องของความฟิตเรื่อง
อืม ใช่
ครับ
ของสิ่งที่กำลังขาดอยู่มันยังไม่ใช่มันยังไม่ใช่ช่วงที่ทั้งคู่ไม่พร้อมเหมือนกันเลยนะ
อืม
อืม
อ่า
แต่ดูแล้วขนาดไม่พร้อมแมนซิตี้ก็ยังพร้อมกว่าลิเวอร์พูลนิดนึง
ถูก
ถูกครับ
มันเลยทำให้เป็นความได้เปรียบที่พวกเรามองตรงกัน
เอางี้ดีกว่า
อืม
ถ้าฟิตทุกคน นักเตะไม่มีใครเจ็บผมว่าสองทีมเนี้ยเสียตัวจริงสูสีกันมาก
อืม
พูดไม่ได้เลยว่าใครดีกว่าแต่วัดกันที่ความฟิตปัจจุบันผมว่าซิตี้ดีกว่าเล็กน้อย
อืม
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 นะครับอ่ะก็ติดตามได้นะครับคืนวันอาทิตย์นี้นะสี่สิงหาคมนะครับก็เกมคู่นี้จะลงทำการแข่งขันกันนะครับก็ติดตามผลการแข่งขันได้
ครับ
ครับ
นะแล้วเดี๋ยวพอจบเกมเราอาจจะได้มาพูดคุยถึงความเปลี่ยนแปลงเรื่องของผลการแข่งขันและมันมีอะไรที่น่าสังเกตในเกมนี้บ้าง
ใช่และไม่ได้หมายความว่าเราฟันธงว่าซิตี้มีโอกาสชนะมากกว่าแต่
ครับ
เออ
ลิเวอร์พูลจะไม่มีโอกาสชนะนะ
ถูกต้อง
มันคือการฟันธงตามเนื้อผ้าไปก่อน
ถูกใช่
สิ่ง
อืม
ใช่
ที่มันเกิดขึ้นในสนามมันไม่มีทาง ชัวร์อยู่แล้วว่ามันจะไปหน้าไหนมัน
ถูกครับ
ถูกต้อง
ต้องไปรอดูกัน
ถูกครับไอ้ที่เรากังวลเรื่องความฟิตเล่นจริงซาร่าฟิมิโน่อาจจะวิ่งเป็นม้าก็ได้ใครจะ
เออ
อ่า
เออ
หรือว่าเราคาดว่าลาป็อกเจ็บอาจจะไม่ทันกุลไม่น่าได้ลงพรุ่งนี้อาจจะได้ลงหมดเลย
ไปรู้ อาจจะลงครบกัน
มันก็ไม่แน่
เออ
เออเออ
มันไม่มีอะไรรู้นะครับ
นะครับอาจจะเป็นแบบ full team เจอกันทั้งสองทีมก็เป็นไปได้นะ
อืม ครับ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นติดตามดูได้นะครับนี่เป็นทั้งหมดของ Siamsport เจาะประเด็นในวันนี้ฝากติดตามรับชมเหมือนเดิมนะครับสองช่องทางใน Facebook กดไลค์กดแชร์แล้วก็ใน YouTube อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe ด้วยนะครับจะครบ สามแสน sub แล้วสำหรับ
ครับ
Channel ของ Siamsport นะก็ฝากเอาไว้เท่านี้นะครับเข้มข้นทุกบทวิเคราะห์เพราะเกมฟุตบอลไม่ได้จบแค่ในสนามเราสามคนแล้วก็ทีมงานลาไปก่อนเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ